สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่ามกลางการยิงตอบโต้กันโดยขีปนาวุธจากระยะไกล โดยทั้งสองฝ่ายยูเครนและรัสเซียต่างก็เจ็บด้วยกันทั้งนั้น เนื่องจากทั้งสองมุ่งโจมตีแหล่งพลังงานด้วยกันทำให้เกิดไฟฟ้าดับตั้งแต่เมืองลูฮานไปถึงชานเมืองกรุงมอสโก ส่วนยูเครนก็มีสภาพไม่แตกต่างกันนะครับ ด้านสถานการณ์ในแนวหน้าที่มีการจับตามองและดุเดือดมากที่สุดในขณะนี้คงหนีไม่พ้นสถานการณ์การสู้รบในสมรภูมิโปคอฟครับ โดยที่เมืองโปคอฟขณะนี้ยูเครนยังยึดครองเมืองอยู่ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ยูเครนมีสองทางเลือกคือ หนึ่ง ออกคำสั่งถอย และไปตั้งรับใหม่ที่แนวรับทางเหนือของเมือง กับ สอง ทำการรุกตีโต้กลับครับท่านผู้ชม ซึ่งทางเลือกที่หนึ่งนั้น นั่นจะทำให้ปูตินได้ใจคุยโม้ได้ครับว่าตนสามารถยึดเมืองโปคอฟได้สำเร็จ แม้จะใช้ระยะเวลายาวนานกว่า หนึ่ง ปี สูญเสียทหารราว หนึ่งแสน คน ในสมรภูมิรบด้านนี้เพียงแห่งเดียวก็ตาม โดยขณะนี้ยูเครนยังยึดครองเมืองโปคอฟอยู่ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัสเซียใช้ยุทธวิธีส่งกำลังรบขนาดเล็กเข้าแทรกซึมตัวเมือง บ้างแต่งกายปลอมตัวเป็นพลเรือน บ้างเข้าสู่ตัวเมืองโดยอาศัยความมืด จากนั้นก็ขุดบังเกอร์ซ่อนตัวเองภายใต้อาคารรอกำลังหนุนมาเสริม ยูเครนตัดสินใจส่งหน่วยรบพิเศษกองร้อยซีคีเลีย จากกรมทหารจู่โจมที่ สี่สองห้า สังกัดกองพันจู่โจมที่หนึ่ง ร่วมกับกองร้อยจากกองพลจู่โจมทางอากาศที่ แปดสิบสอง และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ สาม หน่วย ตีฝ่าเข้าไปถึงทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟ โดยปักธงที่ศาลาว่าการเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมือง เพื่อสร้างทางเชื่อมต่อระหว่างแนวหน้าของยูเครนที่ประกอบด้วยทหารยูเครนนับพันคนจากกองพลเยเกอร์ที่ หกสิบแปด และกองพลยานยนต์ที่ หนึ่งห้าห้า ซึ่งการตีฝ่าแหวกแนวรุกของรัสเซียเข้าไปนั้น นักวิเคราะห์ต่างเตือนและให้ความเห็นครับว่า เซเลนสกี้ควรออกคำสั่งถอยทหารออกจากเมือง เนื่องจากมีกำลังของฝ่ายรัสเซียกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนกำลังตีรุกโอบล้อมเมืองโปคอฟและมีโนฮาด โดยการตีรุกไปทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟ นายพลของรัสเซียได้จัดกำลังส่วนใหญ่ไปที่นั่น และส่งกำลังส่วนน้อยตีโอบเมืองมิโนฮาด โดยยูเครนยังเหลือเส้นทางถอยทัพ ความกว้างเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลแรกที่ยูเครนควรมีคำสั่งถอยทัพ แต่ด้วยขณะนี้ฝ่ายยูเครนมีความได้เปรียบบริเวณแนวรบทางตอนเหนือของเมืองมิโนฮาด ใกล้กับเมืองเดบรอบิเลีย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ยูเครนจะใช้โอกาสนี้หักก้ามปูถล่มแนวรบด้านนี้ของปูติน เพื่อบังคับให้รัสเซียย้ายแบ่งกำลังพลจากโปคอฟมาช่วยแนวรุกที่โดปอปิเลีย นั่นจะทำให้ยูเครนมีโอกาสที่จะรุกกลับยึดเมืองโปคอฟที่เหลือกลับคืน นั่นคือทางเลือกที่สองที่ยูเครนกำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับท่านผู้ชม โดยขณะนี้คิริโล บูดานอฟ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารของยูเครนได้เดินทางไปบัญชาการรบด้วยตัวเองในแนวหน้าโดยมีประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เดินทางเยือนแนวหน้าบริเวณดังกล่าวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและเป็นการประกาศเชิงสัญลักษณ์ครับว่ายูเครนจะสู้สุดตัวกับแนวรบแห่งนี้ ด้านพลเอกโอเล็กซานเดอร์ไซสกียีได้เตรียมแผนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและกำลังพลของรัสเซียออกจากการรุกคืบอย่างรุนแรงทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟและทางตะวันออกของเมืองมิโนฮาดโดยเปิดฉากโจมตีตอบโต้ของยูเครนที่มุ่งเป้าไปทางเหนือ ยูเครนได้กวาดล้างพื้นที่เหล่านี้ไปหลายพื้นที่แล้วและกำลังดำเนินการเพื่อกวาดล้างพื้นที่ที่เหลือ ไซสกียี่ระบุว่าการรุกครั้งใหม่ในทิศทางดูปอปิเลียถูกออกแบบมาเพื่อลดกำลังสำรองของรัสเซียให้ลดลงและบังคับให้รัสเซียต้องป้องกันหลายจุดพร้อมกันเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูรวมกำลังหลักเข้าโจมตีโปคอฟ ขณะนี้กองกำลังยูเครนกำลังรุกคืบไปทางเหนือของนีคาโนลิปกาและทางตอนใต้ผ่านเมืองซาติช็อกเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการปลดปล่อยการปิดล้อมรอบเมืองโปคอฟและมิโนฮาดการสู้รบอันโหดร้ายเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ทำให้เมืองซาติช็อกและหมู่บ้านใกล้เคียงเต็มไปด้วยศพทหารชาวรัสเซีย มีภาพแสดงให้เห็นถนนลูกรังสายเดียวซึ่งมีศพนอนอยู่ทุกๆ สิบถึงสิบห้า เมตรซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนบ่งบอกถึงประสิทธิภาพว่าการทำลายล้างของปืนใหญ่และโดรนและยุทธวิธีซุ่มโจมตีของยูเครนมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ผู้ควบคุมโดรนของยูเครนได้ปรับกลยุทธ์โดยติดตั้งลำโพงบนโดรน เอฟ พี วี บินต่ำเหนือสนามเพาะของรัสเซียและออกอากาศประกาศเสียงคำแนะนำการยอมแพ้ โดยมีกรณีตัวอย่างเช่นทหารรัสเซียสองนายหลบซ่อนตัวอยู่ในอาคารและพยายามรักษาตำแหน่งของตนแต่พวกเขากลับเปลี่ยนใจหลังจากถูกโจมตีด้วยโดรนหลายสิบลำพวกเขาโผล่ออกมาทิ้งปืนไรเฟิลและปฏิบัติตามคำสั่งของโดรนไปยังแนวรบของยูเครน หน่วยลาดตระเวนของยูเครนรายงานในภายหลังว่าทหารรัสเซียหลายสิบนายยอมจำนนหลังจากมีการออกอากาศในลักษณะเดียวกันโดยมีภาพวิดีโอแสดงให้เห็นว่าพวกเขาถูกจับเป็นเชลยศึกในพื้นที่อื่นๆหน่วยข่าวกรองของยูเครนได้ระบุจุดรวมพลของทหารราบรัสเซียและประสานการโจมตีอย่างแม่นยำโดยใช้โดรนร่วมกับปืนใหญ่หลากหลายประเภทซึ่งสามารถทำลายการต่อต้านกองพลจู่โจมและกองพลโจมตีทางอากาศของยูเครนสามารถใช้โมเมนตัมนี้โจมตีแนวรบด้านเหนือของรัสเซียใกล้กับเมืองโลดิสเก้ เนื่องจากทหารรัสเซียจำนวนมากเลือกที่จะยอมแพ้กองบัญชาการรัสเซียจึงหวั่นเกรงผลกระทบแบบโดมิโนและการรุกคืบของยูเครนที่อาจทำให้แนวรบด้านเหนือทั้งหมดพังพ่าย นั่นจะทำให้ยุทธวิธีก้ามปูหักทั้งหมดและเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่กองกำลังหลักที่ปิดล้อมจะถูกทำลายนายพลรัสเซียจึงถูกบังคับให้ต้องรีบย้ายกำลังสำรองจากโปคอฟและมิโนฮาดเพื่อพยายามรักษาก้ามปูดังกล่าวทางเหนือเอาไว้ อย่างไรก็ตามจังหวะเวลาของพวกเขานั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเพราะฤดูโคลนฤดูใบไม้ร่วงได้มาถึงแล้วครับ กองทหารรัสเซียหลายกองรวมถึงยานเกราะและรถบรรทุกเสบียงต่างติดลมอยู่ในพื้นที่เปียกโชกขณะพยายามเคลื่อนพลไปยังโดปรอบิเลีย ในเหตุการณ์หนึ่งรถหุ้มเกราะห้าคันได้เคลื่อนเข้ามาในพื้นที่เพื่อเสริมกำลังรบที่กำลังพังทลายแต่รถหุ้มเกราะสามคันในนั้นกลับติดอยู่ในโคลนทำให้ทหารต้องละทิ้งรถและลุยฝ่าผ่านคูน้ำที่ถูกน้ำท่วม การโจมตีอย่างแม่นยำด้วยจรวด Himars ทำลายขบวนรถได้สำเร็จขณะที่โดรน เอฟ พี วี และเฮกซาคอปเตอร์ของยูเครนก็จัดการกับยานพาหนะที่เหลือโดยการทิ้งระเบิดแรงสูงลงบนตัวรถถังโดยตรง สงครามข่าวสารทำให้บล็อกเกอร์ทหารรัสเซียพยายามลดข่าวความพ่ายแพ้ของภัยพิบัติแนวรบดังกล่าวโดยอ้างว่า ทหารราบสามารถลงจากยานเกราะได้และเสริมกำลังตำแหน่งของตนแต่หลักฐานภาพถ่ายจากโดรนกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปของยานเกราะที่ถูกเผาไหม้และศพชาวรัสเซียนับร้อยที่กระจัดกระจายไปทั่วทุ่งโล่งและสนามเพาะ โดยรวมแล้วครับปฏิบัติการกวาดล้างของยูเครนบรรลุวัตถุประสงค์ในการเบี่ยงเบนความสนใจของรัสเซียจากโปคอฟโดยบังคับให้ศัตรูต้องจัดสรรทหารใหม่หลังจากตำแหน่งหลายแห่งพังทลายแผนการของไซสกีที่จะกำหนดเป้าหมายที่ปีกทางตอนเหนือมีจุดมุ่งหมายเพื่อคืนพื้นที่ตอบโต้ที่จำเป็นอย่างยิ่งให้กับกองกำลังป้องกันยูเครนในโปคอฟและมีโนฮาด แต่ก็ยังคงต้องรอดูครับว่ากองบัญชาการของรัสเซียจะยอมให้แนวรบทางตอนเหนือบริเวณโดบอปิเลียแตกสลายก้ามปูหักเพื่อรักษาการรุกจากทางตอนใต้ของเมืองโปคอฟหรือไม่ แต่ความพยายามทั้งหมดที่จะสนับสนุนกองกำลังใกล้กับโดปอปิเลียกลับทำให้หายนะรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้รัสเซียต้องสูญเสียมากขึ้นครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ